ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำวันอังคารที่ หก เมษายนนะครับ รอบแรกนะครับ รอบแรกเพราะเมื่อวานเยอรมันยังปิดตลาดครับ วันนี้เพิ่งเปิดเป็นวันแรกนะครับ รบกวนเบาๆไปก่อนครับ หนึ่งบาท สองบาทไปก่อนเนาะ หนึ่งบาท สองบาท สามบาท จะร้อย สองร้อย สามร้อยก็แล้วแต่ท่านนะครับ <laughs> เยอรมัน เยอรมันเปิดครับ ตัวเปิดไปก่อนนะ เก้าเก้าเจ็ด บวก แปดศูนย์ ครับ เหลือ แปดศูนย์ เยอรมันเด่น แปดเก้า ครับผม จ่อครับ ศูนย์ ฟันที่เก้านะครับ เฮ้ย พุ่งนอน ขอทานโทษครับ <laughs> สองแปด หกแปด เจ็ดแปด ครับ ร้อย ใส่แปดครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับเยอรมัน เยอรมันออกผล สี่ทุ่มห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ แล้วมาลุ้นกันเนาะ แต่รอบแรกยังไงก็รบกวนเบาๆไปก่อนนะครับ รบกวนเบาๆนิด ไม่ใช่ว่าให้ดูทางนะ ให้เบาๆ หนึ่งบาท สองบาทไปก่อนแล้วกันก็ได้ <laughs> หนึ่งบาท สองบาทไปก่อน หรือถ้ามั่นใจก็แล้วแต่ท่านครับ จะอัดก็แล้วแต่ท่าน เดี๋ยวหาผลขัดขัดลาบอีก พอเลขเข้าบอก พอเลขเข้าบอกว่า พอเลขเข้าว่าไงนะ โอ้โห แอดบอกให้เบาๆ เลยได้น้อยอย่างเดียว พอถ้าไม่บอกเบาๆปุ๊บ โอ้โห เสียเนี่ยเป็นร้อยสองร้อยเลย <laughs> มนุษย์เนาะ มนุษย์บ่นได้ทุกเรื่อง <laughs> โอเคครับ เยอรมันประมาณนี้ครับ สำหรับ เดี๋ยวเราเจอกันดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ขอแก้มือครับ ดาวโจนส์ขอแก้มือ ขอแก้มือ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับที่เราเข้ามารับชมนะครับ